สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผมอยู่ที่บ้านหัวดงครับ พี่น้องบอกว่าอยากเมืองเห็นผมไทยอันนี้ครับไทยปลูกหอมหลายเพิ่นว่าอยากเมืองกู้หอมครับนี่นะครับขี่รถใกล้ครับนี่สิพาพี่น้องมาเมืองกู้หอมโอ้ยนี่นะครับเพิ่นเฮ็ดเป็นหนานเป็นคู่ดีให้นะครับนี่นะครับ กู้แล้วขึ้นรถแบบสุดยอด สุดยอดเลยโอ้สุดยอดเลยครับนี่รถพลขับเต็มเลยครับพี่น้องนะครับ กู้แล้วขึ้นรถมาของแท้นี่เดี๋ยวสิพาไปเมืองครับ อันนี้เอาผู้ละหนานผู้ละหนานเล่นบ่ครับ เป็นหนาเป็นหนานะครับโอ้อันนี้กู้แต่จักโมงครับเนี่ย6 โมงเช้าเนาะโอ้อันนี้9 โมงแล้วโอ้ไปกู้มาโอ้ข้าวเดียว
แต่พูดนะพูด
โอ้พูดไหนนะครับพูดพูดครับพูดพูด พูดรถไถแบบหลายครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องโอ้ไปกู้ชุบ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 เลย
ไปคุณมึงเดี๋ยวออกโทรทัศน์
เดี๋ยวครับอยู่บ้านหัวดงครับพี่น้องโอ้อากาศอันนี้เดี๋ยวฮดก่อนบ่ครับหรือซุ่มฝนครับเนี่ย ซุ่มฝนนะครับเนาะโอ้นี่ครับ สุดยอดเลยชุบชับชุบชับครับนี่ครับ อันนี้คือเสานี่คือแล้วน้ำนี่ด้วยนะครับเนาะแม่นไหมครับ
แล้วนี่ก็เตรียมไปแขวนค่ะ
ไปแขนโอ้อยากไปมึงมาแขนดิ
แขวนไว้มันหอยมันแห้งประมาณ15 มื้อก็แห้ง
แห้งเลยแห้งเลยแห้งเดี๋ยวต่อครับอันนี้
มัดเป็นตองหอยไว้อีกเป็นพันปลูกเดือน
เป็นตองหอก หมายถึง
ประมาณเดือนกันยาตุลาค่ะ
ตองนี่คือมัดตุ่มมันมาอันเดียวกันไหมครับ
ค่ะ
บอเป็น
พอตอนนี้เอาไปเป็นแบบ
สายเป็นสาย
เป็นสายนะคะแขวนไว้น้ำใหม่
เป็นสายอ๋อ ใหม่นะครับโอ้สุดยอดเลย
ไปไผ่ค่ะไปไผ่
อันนี้เอาตอกมัดนะครับ
ค่ะเอาตองมัดค่ะ
ผมเห็นอยู่หันเพิ่นเอาย่างหันมันต่างกันยังไงครับ
ยางนะเวลาหอมแห้งมันก็สิรัดเขาเรื่อยนะคะ
รัดเขาเรื่อยป่ะครับอ๋อ
ค่ะ อันยางที่เพิ่นเอาหนังยางมารัด
อ๋อสุดยอดเลยครับนี่
ค่ะหลังบ้านมันก็เอาสุปล่อยน่ะส่วนมากว่าสิใส่ยางค่ะใส่หนังยาง
เออแม่นบ่ครับเออเหมือนผมไปถ่ายต้นปลูกอยู่สมปอยอยู่พุ่นว่า ผู้ใดบ่ไปคอมเมนต์มาถ่ายน้องหมีหยังไงพุ่นว่าก็เลยอยากเห็น <laughs> น่าจะได้ อันนี้นะครับเอาบรรยากาศนะครับเพิ่นกู้หอมนะครับมาเมืองของผีได้เลยครับนี่ทีมงาน
ค่ะไป
นี่ครับมันก็จะไล่เอาผู้ละหนานเนาะหันหน้าใส่กันนะครับ นี่พี่น้องบรรยากาศสุดยอดเลยครับ อันนี้คือปลูกนี่ปลูกเอามือจับเอานะมันก็ทอกันนี่เดี๋ยวนี้ <laughs> นี่ครับเพิ่นถอนครับพี่น้องนะครับ อันนี้หอมนี่หอมนี่เพิ่นจักมือครับนี่ ประมาณจักมือครับพ่อ บ่เกิน40มือนะครับเนาะนี่ครับบรรยากาศเพิ่นก็ ถอนครับปึ๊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 บเร็วปึ๊บปึ๊บ <laughs> อันนี้อยู่บ้านหัวดงครับตำบลหนองหมีนะครับหนองหมีไอ้บ้านหัวดงมันจุดบั้งไฟเหรอบ่ครับ จุดแล้วนะโอ้นะครับมันจุดเร็วนะครับเนาะจุดตามมือตามนี่นะมือฝนตกนะครับ นี่ครับบรรยากาศหลังจาก เพิ่นกู้แล้วเพิ่นก็สิมีแผนกนะครับแผนกคุณแผนกเก็บเดี๋ยวจะไปหาแผนกเก็บก่อน <laughs> เออ นี่ครับแผนกเรียกเดี๋ยวพี่น้องนี่ครับ อันนี้เพิ่นก็สิหลังจากเพิ่นสิมีแผนกโลก แผนกโลกแล้วก็แผนก เก็บขึ้นรถเออเก็บขึ้นรถโอ้น้องเพิ่นเลี้ยงดีเลี้ยงเด้อ เลี้ยงเดี๋ยวมีสูตรได้ครับบ่แม่นเลี้ยงไปเรื่อยพังลงบ่ได้ <laughs>
หาได้ว่าสันพัน
เออเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะพาไปเมืองกันอีกเด้อไปเมืองขั้นตอนการเลี้ยง ขั้นตอนการเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวไปเมืองคลิปต่อไปว่านี่
เดี๋ยวไปเบิ่งตอนหอยนะ
เออโอเค อันนี้ครับ โอ้ มันหลายขั้นเลยนะครับผมนี่ สุดยอดเลย โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปเมืองการเลี้ยงครับพี่น้อง โอเค
โอ้ย บ่ตกงานแล้วเนาะ